ดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัว TOYOTA Legender นะครับผมเป็นตัว 2.4 นะครับผมตัว 4 Drive ขับ 4 เลยนะครับเป็นตัวรถปี 2023 นะครับมาพร้อมกับเป็นตัวสีดำเงาเงาดุดุหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม ตัวเลขไมล์นะครับผมขับใช้งานไปเพียง 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับส่วนสำหรับราคานะครับตั้งขายพิเศษสุดๆโปรโมชั่นเพียงแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ครับเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับผมมดจะพามาชมภายในภายนอกกันก่อนนะครับมาเริ่มกันจากด้านตัวโคมไฟหน้าเขามาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้า double projector มาให้แบบนี้โคมไฟโปรเจคเตอร์มาให้ถึง 2 ดวงด้วยกันนะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะครับผมแบบ LED คู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับเขามีมาให้ 2 จุดแล้วก็ตัวโลโก้ Toyota ครอบแก้วนะครับกันรอยขีดข่วนแล้วก็กล้องมอง 360 องศานะฮะด้านล่างตรงสเกิร์ตเป็นตัวไฟ daylight นะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ sequential นะครับผมไฟเลี้ยวแบบไล่ระดับให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวยางนะครับเป็นยางดันลอปนะออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะครับติดมากับตัวรถเลยนะครับดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็สำหรับขอบแม็กเป็นแม็กขอบ 20 นะครับผมลาย Legender นะครับออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันนะครับ ตัวกระจกข้างนะครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสีดำเงาหล่อๆแบบนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวปลายกระจกมีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวกล้องมองนะครับผมมีให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะฮะกันศาสตร์ครับติดออกศูนย์ออกโรงงาน4บานมือจับประตูปิดเปิดแบบโครเมียมนะครับผม4บานคู่หน้ารองรับระบบ smart keyless ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เบาะภายในนะครับผมคันนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำตัดสลับขีดกับสีแดงหล่อๆแบบนี้นะครับแล้วก็เบาะ ฝั่งคนขับนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ถึง 6 ทิศทาง 6 ระดับเลยนะครับตัวกระจกนะครับผมเป็นกระจกออโต้ไฟฟ้า 4 บานพับเก็บกระจกข้างไฟฟ้าแล้วก็ปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับตัว Parking Sensor Mode ตัวนี้นะครับแล้วก็ Click Sensor นะฮะรองรับเรียบร้อยคันนี้สามารถเตะเปิดได้แล้วก็ตัวปุ่มเปิดปิดฝาท้ายภายในห้องโดยสารตัวปุ่ม Engine Start หรือปุ่ม Push Start นะฮะพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะฮะเซ็นเซอร์มีให้เรียบร้อยนะครับเซ็นเซอร์ keep lane เตือนออกนอกเลนนะครับตัวนี้แล้วก็เซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนนะครับตัว Cruise Control นะครับมีให้เรียบร้อยแล้วล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัติครับเลขไมล์คันนี้ครับขับใช้งานไปอยู่ที่ 48,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับย้ำว่า 48,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับกล้องมอง 3D นะครับผมมีให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ตัวแอร์นะครับคันนี้เป็นตัวปี 2023 จะปรับได้แยกส่วนอิสระซ้ายขวาเลยนะครับระบบดิจิตอลนั่นเองนะครับตัว Wireless Charger นะครับรองรับการชาร์จไร้สายให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตัวเกียร์ 4 นะครับปุ่มปรับ 4 H2 H4 แล้วก็ตัว L4 นะครับผมคอนโซลตรงกลางข้างลายไม้สีดำนะครับแล้วก็ ตัวเกียร์เป็นตัวระบบเกียร์ออโต้มี Drive Mode Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับค่อนข้างที่จะถือว่ากว้างขวางเลยนะครับแล้วก็ตัวสภาพเบาะใช้งานไปค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับตัวเพดานนะครับผมฝ้าก็เป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวที่ปรับแยกส่วนอิสระสำหรับ control แรงลมแอร์ด้านหลังสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะฮะตัว power outlet นะครับมีให้เรียบร้อยแล้วก็ตัวปลั๊กชาร์จไลปลั๊กชาร์จอเนกประสงค์นะครับผมมีให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับดิสเบรกคันนี้ได้4ล้อเลยนะครับ แล้วก็ตัวไฟนะครับผมไฟด้านหลังเรียงเป็นเส้นสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยแบบ light guiding นะฮะคันนี้เป็นตัว พิเศษนะครับผมพิเศษครบรอบ 60 ปี Toyota นะครับผมผลิตเพียงแค่ 520 คันเท่านั้นนะครับผมสัญลักษณ์สติกเกอร์ Sigma 4นะครับผมนั่นก็คือขับสีนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวฝาท้ายครับไฟฟ้าใช้งานเพียงแค่ระบบปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลยนะฮะ สติกเกอร์นะครับติดอยู่ครบอยู่พร้อมนะครับรอยเม็ดอาร์คเรียงเดิมสวยๆเดิมออกจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ตัวหัวน็อตนะครับรอยองค์รอยอาร์ค body รถเดิมๆโครงสร้างรถเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับรอยเม็ดองค์เม็ดอาร์คนะครับเรียงอยู่ครบอยู่พร้อมเลยนะครับหัวน็อตครับไม่เคยมีรอยแกะรอยขันหรือรอยถอดใดทั้งสิ้นเลยนะฮะเบาะที่3ก็สามารถพับเก็บขึ้นไปแบบนี้ได้หรือท่านสามารถพับลงมาใช้งานได้เลยนะครับบรรจุผู้โดยสารหรือว่าบรรจุของสัมภาระเพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมหรือว่ามองหาอยู่นะครับเป็น PPV เจ้าตลาด Fortuner นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัวรุ่นโฉมปัจจุบันเลยนะครับรถปี 2023 นะครับเจ้าของเก่าใช้งานไปน้อยมากเพียง 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ราคาตั้งขายพิเศษสุดๆเพียงแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะซื้อเงินสดนะครับผมหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับซื้อเงินสดคุยราคาต่อรองราคาหน้างานเคส by เคสได้เลยนะครับท่านลองเข้ามาดูรถเข้ามาชมรถตัวจริงหรือว่าทดลองขับกันก่อนได้เลยหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์ปรึกษารายละเอียดเอกสารเกี่ยวกับอาชีพของท่านนะเป็นรายบุคคลเบื้องต้นนะโทรติดต่อมาหากับมดได้เลยครับที่เบอร์ 098 ครับ 490 นะครับ 2739 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์ 098 นะครับ 490 นะครับ 2739 นะครับผมยังไงมดจะทิ้งลิงก์ contact ช่องทางติดต่อทั้งหมดนะครับเอาไว้ใต้ลิงก์คลิปนี้เลยนะครับลองคลิกติดต่อมาหากับมดดูได้ไม่ว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรนะครับลิงก์ไลน์ ID ไลน์นะครับรวมไปถึงตัวแฟนเพจ Facebook หลักนะครับผมสำหรับวันนี้มดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ